สวัสดีค่ะคลิปนี้ค่ะจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ อันนี้จะเป็นมงกุฎนะคะ นี่จะมีเป็นรูปไม้กางเขนล้อมรอบเลยนะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นั่นเองค่ะ ชิ้นนี้นะคะแจกเยอะมากๆเลยทั้งหมด 7,500 ชิ้นนั่นเองนะคะสำหรับแบบเนี่ยที่แจกของฟรีนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะมีชื่อ UGC Spinner นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แบบให้ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วมาดูคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยทางด้านบนของจอนะคะเขาจะมีค่ะเป็นจำนวนสต็อกของเนี่ยที่คงเหลือนะคะขึ้นโชว์อยู่นะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยตรงนี้นะคะมันจะเป็น 0.85% นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นโอกาสที่เราเนี่ยคนทั้งเซิร์ฟนะคะไม่ใช่แค่เราเพียงแค่คนเดียวนะ จะมีโอกาสได้รับของฟรีนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงกลางจอเนี่ยจะมีเวลานะคะนับถอยหลังค่ะ หากว่าเราเนี่ยเข้ามานะคะ จะมีเวลานับถอยหลังทั้งหมด 5 นาทีนะคะ เพื่อเข้าสู่การเริ่มเกมนั่นเองนะคะ หากว่าเวลาตรงนี้นะคะหมดลงแล้วเนี่ยเรานะคะจึงมีสิทธิ์นะคะ ในการเข้าร่วมเกมครั้งนี้นะคะ ซึ่งในการเล่นเกมนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่าด้านล่างนะคะ เขาจะมีเป็นรูปนิ้วชี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะหมุนไปนะคะ เป็นการสุ่มหมุนไปนะคะ ว่าจะไปเจอใครนะคะ แล้วพอมันสุ่มหมุนนะคะ มาเจอเราเนี่ยเรามี 2 ทางเลือกนะคะ ก็คือจะกด take นะคะ คือกดเปิดเลยนะคะ ว่าเราจะมีสิทธิ์ลุ้นรับของฟรีนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่าเราจะกดอีกปุ่มนะคะ เป็นปุ่ม skip นะคะ ก็คือเป็นการที่เราเนี่ยยังไม่เปิดนะคะ เพื่อให้โอกาสในการได้รับของฟรีเนี่ยทางด้านบนนะคะ ค่อยๆ เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะต้องใช้ความสามัคคีนะคะของคนในเซิร์ฟด้วยนะ การที่เรานะคะ skip ไปเรื่อยเนี่ยช่วยๆกัน skip นะคะทางเซิร์ฟเนี่ยโอกาสที่จะรับของฟรีนะคะ ก็จึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ และหากคนใดคนหนึ่งนะคะ เปิดเนี่ยกด take เปิดนะคะ โอกาสตรงนี้เนี่ยมันจะ reset ใหม่ทั้งเซิร์ฟเลยนั่นเองนะคะ ก็คือมันจะคล้ายกับการรับของฟรีนะคะที่มันเป็น hood ติดคอนั่นเองนะคะ แต่ว่ารูปแบบของเกมเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าหน้าต่างแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะทุกคนตอนแรกเรางงๆนะคะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะ แบบไม่มีอะไรเลยนะคะ พอเวลานับถอยหลังหมดลงแล้วเนี่ยมันก็ขึ้น 0.00 นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะนั่งรอไปเรื่อยแล้วเนี่ยตัวเกมนะคะมันจะเริ่มขึ้นอัตโนมัตินั่นเองนะคะทุกคนก็รอสักพักนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ารอนานเกินไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ขึ้นสักทีนะคะ ก็แนะนำให้เปลี่ยนเซิร์ฟนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนรับของฟรีกันไปแล้วนะ แต่ว่าบางเซิร์ฟเนี่ยอาจจะมีปัญหาอะไรแบบนี้นะคะ ก็มารอกันดูค่ะ แบบนี้นะคะ ลักษณะของเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มาเสี่ยงดวงนะคะลุ้นช่วยๆกันนะคะ ให้โอกาสเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาลุ้นกด take นะคะ ว่าเราจะได้รับของฟรีหรือเปล่านะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เพียงนี้นะไงนะไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ